สวัสดีท่าน ที่รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ รายการนี้คือรายการ เพื่อนคนสุดท้าย ใน อี พี แรก ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ การเป็นสัปเหร่อ นะโดย ไหนๆที่ ใน อี พี นี้เป็น อี พี แรก สิ่งที่จะต้องบอกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสัปเหร่อ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อท่านนึกถึง คำว่าสัปเหร่อ ท่านจะ มีมุมมองแบบไหน หลายๆคนครับมองว่าการเป็นสัปเหร่อเนี่ย หนึ่งต้องขี้เมา สองต้อง สูงอายุ สามต้องสกปรก สี่ต้องทำงานไม่เรียบร้อย หรือหลายๆมุมมองหลายๆความคิดของหลายๆคนเนี่ย ก็จะมีความคิดที่ แตกต่างกันออกไป เกี่ยวกับการเป็นสัปเหร่อ แต่เรารู้ไหมครับว่าการเป็นสัปเหร่อเนี่ย เป็นอาชีพหรือเป็นงานที่ ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทำได้ คือเราต้องมีใจก่อน นะใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะรักใครสักคนหนึ่ง ก็ต้องมีใจ การเป็นสัปเหร่อก็เช่นกันครับ การมีใจที่กล้าหาญ พร้อมที่จะ เจอ พร้อมที่จะพบในสิ่งที่ ไม่มีใครอยากจะพบ ไม่มีใครอยากจะเห็น หรือไม่มีใครอยากจะเจอเนี่ย เมื่อถึงเวลานั้นๆเนี่ย เราก็ต้องทำใจรับให้ได้ นี่คือเป็นสิ่งที่สัปเหร่อหลายๆคน คิดเหมือนกัน โดยสัปเหร่อคืออะไร ในด้านของงานวิจัย ของทวีศักดิ์วรฤทธิ์เหลืองอุไร เรื่องสัปเหร่อกับการจัดการศพของชุมชน คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่า สัปเหร่อเนี่ย คือผู้ที่ทำหน้าที่ แปรสภาพสังขารร่างกายของคนที่ตายไปแล้ว ให้สูญสลายไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง สัปเหร่อมีที่มาจากไหน ท่านผู้ฟังครับ สัปเหร่อคำนี้มีที่มาจากภาษาเขมร โดยในสมัยรัชกาลที่ห้า ดัดแปลงมาจากคำว่าสัปปบุรุษ หรือสัปเหร่อ ซึ่งแปลว่าคนดี เพราะผู้ที่จะเป็นสัปเหร่อได้นั้น นอกจากจะต้องมีจิตใจที่ดีแล้ว ก็ต้องมีความเสียสละ ยังต้องมีความกล้าหาญอีกด้วย ในเรื่องของการเสียสละ คืออะไรครับ สละเวลา เพราะการเป็นสัปเหร่อเนี่ย ต้องพร้อมที่จะมีงานตลอดเวลา บางทีบางครั้งเราอาจจะไปไหนไกลไม่ได้ ไปเที่ยวไกลไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเราไปไกลๆเนี่ย เวลามีงานศพ ก็ต้องรีบมา เพราะเราไม่รู้หรอกว่า คน หรือใครก็ตามจะหมดลมหายใจไปเวลาใด บางทีบางครั้งตีหนึ่งตีสอง ก็โทรตามแล้ว บางครั้งตื่นเช้ามา ก็โทรตามแล้ว คือพร้อมที่จะมีงานตลอดเวลา นะครับ โดยในสมัยรัชกาลที่ห้า จากคำว่าสัปเหร่อ ซึ่งบางคนเนี่ย ก็จะเรียกกันว่านายป่าช้า เพราะต้องอาศัยอยู่บริเวณป่าช้าเพื่อแปรสภาพร่างกายของผู้วายชน เป็นส่วนมากก็ถูกจะเปลี่ยนเป็นคำว่าสัปเหร่อแทน ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ รัฐสยามได้ประกาศใช้กฎหมายเสนาบดีกระทรวง นครบาลว่าด้วยป่าช้าและนายป่าช้า ซึ่งทำให้นายป่าช้าหรือสัปเหร่อ มีหน้าที่ ในการจัดการศพอย่างเป็นทางการ และกลายมาเป็นอาชีพที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ ทำไมถึงต้องมีสัปเหร่อ ราชการกำหนดให้มีหน้าที่สัปเหร่อเป็นงานประเภทที่ห้า คือพนักงานบริการ เป็นงานพนักงานให้บริการในเรื่องส่วนบุคคล และบริการด้านการป้องกันภัย กำหนดเป็นสัปเหร่อและเจ้าหน้าที่ฉีดยาศพ ทำให้หน้าที่การจัดการเผาและฝัง รักษาไม่ให้เน่าเปื่อย ด้วยการฉีดยาสารเคมีในร่างกาย รวมถึงการทำพิธีการต่างๆเกี่ยวกับการจัดร่างผู้วายชน โดยสัปเหร่อเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์เรามาอย่างยาวนาน ต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะบุคคล มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญ แต่เพราะมันไม่ใช่งานในฝันของคนทั่วไป ไม่ใช่ใครก็ทำได้ เป็นงานที่เกี่ยวพันกับความตาย ลมหายใจสุดท้าย แต่ในวาระสุดท้ายของชีวิต คนเราทุกๆคนก็คงหนีไม่พ้นสัปเหร่อ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยที่ผมได้ ลง อี พี แรก ในเรื่องของรายการเพื่อนคนสุดท้าย ฉะนั้นหลายๆคนครับก็จะมีมุมมองว่าสัปเหร่อเนี่ยคือเพื่อนคนสุดท้ายที่จะอยู่กับพวกเรา ในวาระสุดท้ายของชีวิต ต่อให้เรามีเงินทองมากมายก่ายกองสักเพียงใด ต่อให้เรามีเพื่อนฝูงมากมายขนาดไหน เมื่อเราดับจิตไป หรือแม้แต่ เราหมดลมหายใจไปเนี่ย เมื่อมีหลายๆคนมางานสุดท้าย เสร็จงานคนกลับหมด บรรดาแขกทั้งหลายก็กลับกันหมด ใครล่ะที่จะอยู่กับเรา คนสุดท้ายก็คือสัปเหร่อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับใน อี พี แรกเกี่ยวกับ การเป็นสัปเหร่อในเรื่องของที่มาต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ อี พี แรก อี พี ที่หนึ่ง นะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากถูกใจ นะแล้วก็แชร์กันต่อๆไปนะครับ เพื่อที่จะได้ รอ ชมรอฟังคลิปใหม่ๆนะที่จะมาในอนาคต หรือสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้เกี่ยวกับ การเป็นสัปเหร่ออย่างไร หรือในมุมมองไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ